ขณะนักจราจร พวกเรากำลังรอขึ้นลิฟต์ณห้องโถง
นี่คือเจดีย์ชเวดากอง
ครับพระอาจารย์ไกรวุฒิกำลังรอขึ้นลิฟต์ใช่ไหม
รอขึ้นลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไป นมัสการพระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากอง
ครับ นี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ขึ้นสู่ ลานของ พระธาตุชเวดากอง
อ่าถึงแล้ว ไม่ใช่องค์นั้นนะอันนั้นเป็นอีกเจดีย์
ห้าร้อยใช่ป่ะ
นี่คือ พระมหาเจดีย์ชเวดากองที่มีชื่อเสียงของ
แต่แต่ รูปแบบเหมือนกันหมด
ประเทศเมียนมา หรืออาจจะพูดได้ว่าของโลก
ไม่เหมือนกันนะคะ
ข้างๆพระมหาเจดีย์ชเวดากองก็ยังมีอีกองค์หนึ่ง ซึ่งไกด์พม่าบอกไม่ใช่องค์จริง แต่องค์จริงคือองค์ที่ ผมกำลังจะนำท่านผู้ชมไปสักการะ เมืองหลวงร่างกุ้งของประเทศพม่าตั้งอยู่ใน ภูมิประเทศที่งดงาม โดยเฉพาะมีการ อนุรักษ์ทรัพยากร โดยเฉพาะต้นไม้ไว้ ค่อนข้างมาก
ก่อนค่อยลงพร้อมกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปนับข้างหน้าอีกทีนึง
นี่ต้นมหาโพธิ์ ที่มายุ เก่า ผมกำลังนำท่านเข้าสู่มหาเจดีย์ชเวดากอง ที่มีชื่อเสียงของโลก
นะคะสัตว์ข้างล่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปดูรอบๆนี้นะคะสีมีเยอะมากนะคะก็เลยเราต้องมีสัตว์แบบนี้ต้องมีเป็นชุดอย่างนี้อันนี้เรียกว่าเป็นประจำวันเกิดพระประจำวันเกิด นะคะอันนี้รอบๆนี้นะคะจะมีทั้งหมดนี้นะคะมีแปดที่นะคะแต่อันนี้บางที่นี่นะคะเพราะว่าถ้าเป็นเหมือนอันนี้นะคะวันพุธนะคะวันพุธวันจันทร์วันศุกร์นะคะอ่าอันนี้วันจันทร์นะคะอันนี้จะมีสองที่แต่ไว้ที่เดียวก็ได้
วันใด วันจันทร์ วันจันทร์ด้วยวันเดียวนะ วันจันทร์คือวันจันทร์เหรอ
นะคะถ้าเห็นอย่างนี้วันพุธนี่นะคะช้างมีงานเราจะเห็นสองที่ แต่ไว้ที่เดียวก็ได้ นะคะอันนี้จะเป็นประจำวันเกิดนะคะแล้วก็ที่ที่เรามองเห็นนี่นะคะองค์องค์ใหญ่นี่นะคะอันนี้จะเป็น มาไหว้นี้นะคะจะเป็นองค์นี้เลยนะคะข้างในนี่จะมีพระธาตุนะคะของใช้พระพุทธเจ้าสี่สามทั้งสี่องค์เลยนะคะแล้วก็เพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะจะมีพระเกศาแปดเส้นนะคะแล้วก็ไม้เท้าของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระนิจีวรของพระพุทธเจ้ากองน้ำของพระพุทธเจ้านะคะมีข้างในนี้ทั้งหมดก็เลยถ้าเรามาไหว้องค์นี้นะคะมันไหว้พระพุทธเจ้าสี่องค์เหมือนกันนะคะพระธาตุของทั้งสี่องค์นี้นะคะอยู่ข้างในนี้ทั้งหมดนะคะบรรจุไว้ข้างในดินนะคะเพราะว่าเจดีย์นี้พระธาตุนี้ไม่อยู่บนยอดนะคะอยู่ในดินนะคะแล้วก็ เขาจะขุดเหมือนบ่อน้ำเสร็จแล้วก็บรรจุไว้ในเรือทั้งหมดเสร็จแล้วก็เขาก็เลยเอาปิดไว้ทั้งหมดสร้างเจดีย์ขึ้นมานะคะก็เลยห้ามผู้หญิงขึ้นไปที่ข้างบนนี้นะคะเพราะว่าพระธาตุอยู่ข้างล่างก็เลยห้ามผู้หญิงขึ้นแต่แค่ผู้ชายเนี่ยนะคะสำหรับคนทำบุญคนทำความสะอาดอย่างเดียวมันจะขึ้นได้ นะคะแล้วก็ข้างบนนี้นะคะถ้าเราดูนี่นะคะทองคำนี่ต้นจาก อ่าต้นจากอันนี้ที่กลมๆข้างล่างนี่เห็นไหมคะ ที่กลมๆข้างล่างนี่จะเป็นเป็นช่องเป็นช่องนะคะอ่าข้างบนเป็นช่องนี่ต้นจากนั้นนะคะขึ้นไปถึงข้างบนนี้นะคะอันนี้เป็นแผ่นทองทั้งหมดเลย
ทองคำแท้ทั้งหมด
ทองคำแท้ทั้งหมดเลยนะคะเขาจะตีเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็มันจะยาวประมาณสิบห้าสิบแปดนิ้วหรืออะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็เขาจะเอาไปเอาเหล็กไปมัดไว้นะคะเพราะว่ามันต้องทองคำคลุมไว้เจดีย์นะ ให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าข้างในนี่นะคะ
นี่คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองที่พวกเราดันด้นมาจากประเทศไทยนะครับ
อยู่ข้างในนี่จะเห็นชัดมากกว่าข้างนอกนะคะ อ่า
เพื่อมากราบสักการะท่าน
เราเดินต่อข้างหน้านะคะ
พญาพญาครุฑของพม่ากับไทยเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันพยาครุฑนะคะเหมือนกันนะคะ
จะได้ไม่ผิด
ค่ะ ตามไปด้วยวันเดียวกัน
วันอาทิตย์ใช่
ค่ะอันนี้แล้วก็อันนี้ถ้าเราดูตรงนี้นะคะอ่าถ้าเราดูซ้ายมือเชอรี่นะคะซ้ายมือเชอรี่เห็นเทวดาอุ้มเด็กอยู่ใช่ไหมคะ อ่าเทวดาอุ้มเด็กอยู่ใช่ไหมคะอันนี้เพราะว่ามีใครอยากจะขอลูกอะไรอย่างนี้นะคะขอตรงนี้ได้ นะคะ นะคะ ดูในกระจกกันละกันนะคะเห็นอะไรนะคะอันนี้เป็นจำลอง
จำลอง
เจดีย์ชเวดากอง
ชเวดากองจำลอง
นะคะ มาที่นี่ก็ได้ที่เจดีย์จำลองเจดีย์ชเวดากองมีที่นี่ที่เดียวมารอแถวๆนี้เพราะว่าเราต้องลงตรงนี้นะคะเพราะว่าเราขึ้นมาทางนี้เหมือนกันนะคะ
คือองค์พระมหาเจดีย์จำลองชเวดากองเป็นจุดนัดพบ คุณเชอรี่ไกด์กำลังนำเราไป ยังมุมต่างๆของพระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระมหาเจดีย์พระองค์นี้อายุมากกว่า สองพัน ปีนะครับ ข้างบนประดับไปด้วยทองคำและเพชร พลอย จำนวนเป็นมากกว่า ห้าหกพัน เม็ด พระพุทธรูปทองคำที่ฐาน พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ชาวพม่าให้ความสำคัญกับ พุทธศาสนาสูงรวมทั้งการทำบุญ พระมหาเจดีย์ชเวดากองเป็นพระมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยพบ พระเจดีย์ย่อยๆบ่งถึงการสร้าง และการร่วมกันทำบุญของชาวพม่า ในช่วงระยะเวลา สองพัน ปี สืบทอดมาโดยไม่มีอะไรชำรุดเสียหาย เด็กๆชาวพม่าจะถูกผู้ปกครอง นำมากราบไหว้พระนะครับในการเรียนรู้วัฒนธรรม ชาวพุทธหลายคนนะกำลังรดน้ำให้กับพระ สรงน้ำพระนะครับ
ဒေါ်ကြီးကိုဒေါ်ကြီးကနေတဆင့်ပြောခိုင်းတယ်။
ผมพยายามใช้เวลา ที่นี่ค่อนข้างมากเพื่อว่าให้ท่านเห็นความยิ่งใหญ่ของพระมหาเจดีย์ชเวดากอง เมืองย่างกุ้งประเทศพม่า คณะของผมเดินห่างออกไปนะครับ ผมกำลังเดินไล่ตามเข้าไป เนื่องจากว่ามีมุมต่างๆที่ จูงใจให้ผมหยุดเพื่อถ่ายภาพ ชาวพม่าทุกเช้าทุกเย็นนะครับจะเข้ามาไหว้พระมหาเจดีย์แห่งนี้ และวัดวาอารามจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทำบุญ ทำสมาธิ เพราะฉะนั้นปัญหาสังคมของพม่าจึงค่อนข้างจะมีน้อยกว่าประเทศไทย นี่คือมุมต่างๆของพระมหาเจดีย์ชเวดากอง คณะของผมทิ้งผมสักไกล ท่านผู้ชมคงสังเกตชาวพม่านะครับ เข้ามาทำบุญสุนทานนั่งฟังธรรม นั่งทำสมาธิ ผมเห็นเขาแล้ว เขายืนฟัง คำบรรยายของไก่อยู่ที่ พระเจดีย์ ข้างหน้า ศาลาต่างๆรายเรียงล้อมพระมหาธาตุชเวชเวดากอง เป็นที่นั่ง ของประชาชนที่มาทำบุญ นี่เป็นประชาชนชาวพม่านะครับที่เข้ามาทำบุญ ทุกคนจะนุ่งสโลงนะครับซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของชาวพม่า ผมเจอสุภาพสตรีชาวพม่านะครับ จึงขออนุญาตบันทึกไว้นะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เห็นภาพ พระมหาเจดีย์ชเวดากองจะตัดสินใจมาเยี่ยมชมพม่าสักครั้งในชีวิต นี่คงเป็นยอดพระเจดีย์ เก่า ครับ นอกจากชาวไทยแล้วยังมีชาวต่างประเทศ เข้ามาเยี่ยมชมเช่นเดียวกัน
แหวนสร้อยคอจี้อะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มีคนทำบุญเป็นจี้ก็เขาก็ไปไว้แบบเหมือนเดิมแบบนี้ที่นี่เหมือนกัน
เป็นห้องจัดนิทรรศการ ในยุคต่างๆของพระธาตุพระมหาเจดีย์ชเวดากอง
นะคะเขาจะเอาลูกลิงไปมัดไว้ทั้งหมดทั้งหมด นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นฉัตรนะคะอันนี้ต้มหูนะคะอันนี้ก็แขวนแขวนไว้ทั้งหมดเลย มัดไว้ทั้งหมดเหมือนกันนะคะอันนี้ที่เรามองเห็นข้างบนนี่เราจะเห็นแค่แบบดำๆเพราะว่าความสูงนี่มีหนึ่งร้อยเมตร นะคะก็เลยข้างล่างนี้นะคะจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะจริงๆนี่อยู่แบบแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะอันนี้ถ้าเรามองภาพซ้ายขวาก็แล้วแต่นะคะซ้ายขวานี่ถ้าเป็นขาวดำนี่นะคะอันนี้เป็นสมัยก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสีนี่นะคะจะเป็น อ่าตกลงมาก็มีนะคะบางส่วนตกลงมาแต่ตกลงมาเจ้าหน้าที่จะขึ้นไปดู ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็เขาก็จะขึ้นไปไปไป ไปรูปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เยอะนะคะสมัยก่อนนี่อันนี้นะคะที่บนเจดีย์ชเวดากงนี่ยังไม่เจริญขนาดนี้นะคะไม่มีกระเบื้องมีแต่ดินอย่างเดียวนะคะถ้าเราดูขาวดำนี่เราจะเห็นนะคะเห็นไหมคะพับขาวดำนะคะมีแต่ดินนะคะอ่าจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ายังไม่มีอะไรเยอะมากนะคะก็เอ่อเลยหลังนั้นมีคนทำบุญเยอะก็เลยหลังนั้นก็จะมีคนทำกระเบื้องศาลาลิฟต์อะไรบันไดอะไรอย่างนี้นะคะก็มีเยอะมากนะคะถ้าเราดูตรงนี้นะคะเราก็เห็นเลยนะคะ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะเวลา เป็นทองคำทั้งหมดนะคะอันนี้เขาก็มาลงชื่อไว้ว่า ทำบุญอะไรอะไรอะไรอย่างนะคะอันนี้นะคะอันนี้รวมอันนี้เห็นไหมคะอันนี้เป็นกล่อง ทองคำทั้งหมดเลย นะคะไม่ใช่ว่าไปทำอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่ใช่อันนี้เห็นไหมคะเขาจะแยกกันเข้าแถวอยู่ที่ชุดรออยู่นะคะเพราะว่าเขาทำบุญทั้งหมดแล้วก็มีใบเสร็จด้วยนะคะมีเจ้าของอยู่ข้างบนทั้งหมดของเจ้าของนี่มีในใบเสร็จทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้ตี ทองค่ะอันนี้เป็นตีแผ่นทองอันนี้เป็น เลยนะคะเสร็จแล้วก็เขาก็จะเลยไปมัดไว้ที่ที่อันนี้นะไปนะคะถ้าเราดูภาพใหญ่ๆนี่เราจะเห็นชัดมากกว่าค่ะเห็นไหมคะที่ช่องเป็นช่องเป็นช่องอย่างนี้นะคะ แผ่นเสร็จแล้วก็เขาก็เลยไปแปะไว้แล้วก็เอาเหล็กมัดไว้ข้างบนทั้งหมดเลยข้างในนี่จะเป็นอิฐนะคะข้างนอกนี้จะเป็นทองคำเอาไปอุ้มไว้นะคะ อันนี้เป็นระฆังที่เราดูมาเมื่อกี้ระฆังซิ่งทูนะคะ อ่าอีกด้านหนึ่งนะคะ
แล้วพี่เคยมีข่าวพวก
แล้ว
ผู้ก่อการร้ายอะไร
เออเออใช่เป็นไงพี่ระฆังเป็นไง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ที่เจดีย์นี่ไม่มีเลยนะคะ
องค์นี้ใช่ไหมองค์นี้ใช่ไหมเขาสรุปว่าไงพี่
เพราะว่าสูงมาก